สวัสดีครับวันนี้เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์มาอยู่กับพูลวิลล่าที่ริมหาดแม่พิมพ์จังหวัดระยองแบบไม่มีถนนกั้นนะครับแบบเป็นโครงการค่อนข้างพรีเมียมนะครับแต่นี่ว่า มีอายุขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็ยังดูแลหลังนี้จะดูแลได้ดีหน่อยนะครับผมแล้วก็มีสนามหญ้ามีต้นมะพร้าวริมชายหาดบรรยากาศมีแบบนี้เลยฮะ นะครับบรรยากาศชายหาดแบบนี้เลยครับผม เนี่ยครับ และบรรยากาศตรงนี้ครับไม่มีถนนกั้นหาดส่วนตัวแล้วเป็นธรรมชาติตรงนี้จะมีแต่โรงแรม chain ใหญ่ๆครับอยู่ตรงนี้เลยพวกโนโวเทลมาริออทจะอยู่หาดนี้ทั้งหมดนะครับค่อนข้างสวยเลยครับแล้วก็บรรยากาศดีนะครับฝั่งตรงข้างหน้าเราก็คือเกาะเสม็ดนะครับผมเนี่ยฮะบรรยากาศบ้านมองกลับมาเนี่ยครับบรรยากาศแบบนี้เลยฮะ มีเด็กๆวิ่งเล่นสนามหญ้าที่ริมชายหาดได้เลยแล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆโครงการแล้วเข้าไปดูในตัวบ้านกันครับ อันนี้บรรยากาศรอบๆโครงการนะครับผมนี่ครับบรรยากาศรอบโครงการพรีเมียมครับแต่ว่าอายุก็มีอายุพอสมควรแต่ว่าก็ยังดูดีอยู่ครับในหน้าพักผ่อน เนี่ยครับมองเข้าไปก็เรียบร้อยอย่างนี้ครับเข้าไปดูตรงนี้จอดรถนะครับ เราเข้าไปดูในโซนของรับแขกกันครับ นี่ครับ เข้ารับแขกเข้ามาปุ๊บแอร์เย็นครับมี island มีแก้วไวน์มีบริการนะครับเราไปดูครัวนิดนึงครับครัว ตอนนี้ก็จะเป็นครัวนะฮะอุปกรณ์ก็โอเคครับมีตู้น้ำตู้เย็นมีถังน้ำแข็งมีเครื่องซักผ้าบริการ มีอุปกรณ์ค่อนข้างครบครับแล้วตรงนี้ห้องนี้ high ceiling แล้วก็มีอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์นะครับ ให้นะครับ ผ้าเช็ดตัวให้นะครับลำโพงบลูทูธของ JBL ให้หลังนี้จะพรีเมียมขึ้นมานิดนึงราคาก็จะสูงกว่านิดนึงแต่ layout บ้านเหมือนกันนะครับ นี่ครับเดี๋ยววิวก็จะเป็น take view แบบนี้เลย นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนชั้นหนึ่งกันครับ นี่ตรงนี้เป็น sofa bed นะครับยังไม่ได้เซ็ตไว้ให้ ห้องน้ำส่วนกลางชั้น1ครับ ห้องน้ำส่วนกลางชั้น1เดี๋ยวเราไปดู ห้องนอนชั้นที่1กันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเรานะครับ นี่ครับเดินออกมาจริงประตูนี้ก็ได้ครับหรือประตูนี้ก็ได้แล้วก็เดินเข้ามาก็จะเจอห้องนอนห้องที่1แบบนี้ฮะ เป็นเตียง6ฟุตขนาดใหญ่มีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำจะเห็นวิวทะเลธรรมชาติแบบนี้เลยครับ เนี่ยข้างหน้าตรงนี้เป็นทะเล นะครับเดี๋ยวเราดูห้องน้ำตรงนี้มีตู้เสื้อผ้า นะครับแล้วก็มี นี่ครับแยกโซนเปียกแห้งชัดเจนครับเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันครับห้องนอนห้องที่2และห้องนอนห้องที่3ขึ้นมาจากบันไดเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนหลังบ้านก่อนแล้วกันครับ นี่ครับ เราไปดูห้องนอนครับ ห้องนี้จะมีอ่างอาบน้ำนะครับห้องน้ำจะค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็มีแยกโซนเปียกแห้งด้วยนี่ครับ นี่ครับ เป็นโซฟาขนาดเล็กนะครับแล้วก็มีทีวีนะครับเตียงเป็นขนาด6ฟุตห้องนี้จุดเด่นก็คือจะมีทะเล เห็นวิวเหมือนกันนี่ครับ ห้องนี้เห็นวิวทะเลนะครับที่นี่จะเน้นเห็นวิวทะเลทุกห้องเลยครับเดี๋ยวดูห้องนอน master bedroom ครับ อันนี้เดินมาห้อง master bedroom ซ้ายมือจะมีห้องน้ำนะครับอ่างอาบน้ำ น้ำแบบ his and her แล้วตรงนี้สุขภัณฑ์อยู่ในห้องน้ำใหญ่มาก นี่ครับเดินอ้อมหนึ่งรอบ ถ้วนนะครับแล้วก็มี walk in closet ตรงนี้ครับมีโซน shower แยกเปียกแห้งครับ แล้วก็ตรงนี้ฮะ มีโซฟาให้1ชุดมีทีวีให้นั่งดูนะครับแล้วตรงนี้ครับไฮไลท์ของห้องนอนที่นี่ มองไปเห็นหาดทรายเตียงขนาด6ฟุต แบบนี้เลยฮะ เป็นวิวนี้เลยครับผมนี่ครับ หากใครสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เว็บไซต์บ้านพัก poolvillathailand.com ได้เลยครับมาเที่ยวบรรยากาศดีๆแบบนี้ฮะที่พัทยาที่จังหวัดระยองนะครับผมด้านล่าง นะครับจบคลิปนี้จะมีสแกน QR code สำหรับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ